เชิญครับ
ค่าครองชีพไหมคะพี่ถนอมค่าครองชีพของกลุ่มพี่แท็กซี่นะคะ
ครับ
เห็นเมื่อวานนี้มีการรวมตัวกันบริเวณหน้ากระทรวงคมนาคมเพื่อติดตามกรณีการหาข้อสรุปการปรับขึ้นค่าโดยสารของแท็กซี่
ครับ
นะคะ สรุปแล้วก็ได้ข้อสรุปออกมาแล้วนะคะ
ว่า
ทาง กระทรวงคมนาคมเขาออกมาแล้ว หลังจากที่มีการประชุมกัน 4 ฝ่ายด้วยกันนะคะ ก็มีการปรับขึ้นอัตราค่าแท็กซี่นะคะ ซึ่งอีกประมาณอีก 1-2 อาทิตย์เนี่ยก็จะเสนอให้ท่านรัฐมนตรีได้พิจารณา แล้วก็จะออกมาเป็นกฎกระทรวงนะคะ ที่ดำเนินการต่อไป ระยะทางในการปรับขึ้นนะคะ ที่คุยกันไว้เบื้องต้นคือระยะทาง 1 กิโลเมตรแรกเนี่ยรถเล็ก 35 บาท รถใหญ่ 40 บาท ระยะทาง 2-10 กิโลเมตร รถเล็กกิโลเมตรละ6บาท50 สตางค์รถใหญ่กิโลเมตรละ6บาท50 สตางค์เช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
ส่วนระยะทาง 11-20 กิโลเมตรทั้งรถเล็กและรถใหญ่กิโลเมตรละ 7 บาท ระยะทาง 21 กิโลเมตรถึง 40 กิโลเมตรเนี่ยรถเล็กและรถใหญ่กิโลเมตรละ 8 บาท ระยะทางเกินกว่า 41 กิโลเมตรถึง 60 กิโลเมตร รถเล็กและรถใหญ่กิโลเมตรละ8บาท50 สตางค์ ระยะทาง 61 ถึง 80 กิโลเมตร รถเล็กและรถใหญ่ราคากิโลเมตรละ 9 บาทนะคะ
ครับ
ระยะทาง 81 กิโลเมตรขึ้นไป รถใหญ่กิโลเมตรละ 10 บาท 50 สตางค์ เช่นเดียวกับรถเล็กด้วยนะคะ ราคาเท่ากัน ส่วนการที่รถติดล่ะเขาคิดกี่บาทนะคะ
อืม
ค่ารถติดเนี่ยรถเคลื่อนที่ได้ช้ากว่า 6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะคิดรถเล็กและรถใหญ่ในอัตรา 3 บาทต่อนาทีค่ะ
ปี๊ดทีหนึ่งก็3 บาท
ใช่ค่ะ
นั่งรถติดติดปี๊ดทีก็3 บาท
1 นาทีคิดทีละ 3 บาท แล้วประเทศไทยกรุงเทพมหานคร
อืม
รถติดมาก
อันนี้ก็เข้าใจได้นะครับว่าเป็นข้อเรียกร้องของผู้ขับขี่รถแท็กซี่เฉพาะในกรุงเทพนะ
ค่ะ
ซึ่งก็วิ่งไปปริมณฑลด้วยนะสมุทรปราการนนทบุรีสมุทรสาครแถวโซนนี้นะครับอันนี้ก็ขอปรับขึ้นแต่การปรับขึ้นเนี่ยเขาก็ต้องไปปรับมิเตอร์ด้วยนะ
ใช่ ค่ะ
ซึ่งก็จะต้องเสียอย่างน้อยก็ 700-800 บาทในการปรับมิเตอร์ ในขณะเดียวกันก็มีแท็กซี่จำนวนหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาไม่ไปปรับอ่ะ
เขา
เขายินดีที่จะวิ่งมิเตอร์เดิม
ราคาเดิมเพราะว่า
ก็มีเหมือนกันเพราะว่าการปรับขึ้น
เห็นใจประชาชนหรือว่าลำบากในการปรับมิเตอร์
คือหนึ่งคือการที่เขาไปปรับเนี่ยก็ต้องไปเสียค่าปรับมิเตอร์
ใช่ค่ะ
นี่หนึ่งนะครับกับสองก็คือว่าคนพอ ค่าแท็กซี่มันขึ้นราคาขึ้นไปเนี่ยคนจำนวนหนึ่งบอกเขาขึ้นไม่ได้
ก็ ค่ะเขาก็ใช้วิธีขึ้นอื่น
ไอ้ที่เขาขึ้นแท็กซี่เนี่ยมันมีคนสักกี่คนที่จะขึ้นแท็กซี่ได้ทุกวัน คนที่จะขึ้นแท็กซี่ได้ทุกวันเนี่ยน้อยคนนัก ถ้าคุณขึ้นได้ทุกวันคุณซื้อรถขับเองถูกไหม
ค่ะ
นี่หนึ่งนะครับสองก็คือว่าเขาขึ้นแท็กซี่ได้เป็นครั้งคราวเดือนหนึ่งสักกี่ครั้งอ่ะ
เอาอย่างมากอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งเดือนหนึ่ง4 ครั้ง
4 ครั้ง5 ครั้งเต็มที่สัก10
ค่ะ
ครั้งอะนะ
ค่ะ
ขึ้นแท็กซี่เนี่ย ทีนี้ถ้าพอมันขึ้นราคาไปปั๊บเนี่ยเขาก็ต้องลดจำนวนที่ขึ้นต่อนะเพราะรายได้ผู้โดยสารไม่ได้ขึ้นนี่
ใช่ รายได้ของคนที่เป็นผู้โดยสารไม่ถูกขึ้น
ไม่ขึ้น
ไม่ได้ขึ้นค่าแรงทั้งหลาย
เพราะงั้นเขาก็ต้องลดจำนวนครั้งที่จะขึ้นแท็กซี่ต่อไป
ก็เรียกว่าตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปซะ
มันก็มีทั้งได้ทั้งเสียนะครับถ้าจะขึ้นมิเตอร์ก็ได้เงินเพิ่มก็จริงแต่ว่าในขณะเดียวกันผู้โดยสารก็น่าจะมีลดลงไปบางส่วน ยกเว้นว่าช่วงฝนตกหาแท็กซี่ก็ไม่ได้
ใช่ก็จำเป็นต้องขึ้นแท็กซี่นะคะ
นะครับ ทีนี้นี่แหละครับมันย้อนแย้งกันอยู่หน่อยหนึ่งนะ ในขณะที่แท็กซี่บอกว่าขอขึ้นราคา แต่ว่ารัฐนี่เขาออกกฎพระราชกฤษฎีกาลดภาษีประจำปีให้แท็กซี่สามล้อมอเตอร์ไซค์
ใช่
เห็นไหม
ลดลงไปอีกค่ะ
ลด 90% เลยนะ
คือรัฐเนี่ยมองเห็นแล้วว่ากลุ่มนี้อาจจะลำบากในช่วงที่น้ำมันมันแพงขึ้นมาก
ครับ
แบกรับต้นทุนไม่ไหวก็เลยตัดสินใจว่าจะปรับลดการเก็บภาษีของรถยนต์ให้
คือแท็กซี่เนี่ยอันนี้พูดไม่ใช่ว่ามานั่งรังเกียจแท็กซี่นะพี่น้องแท็กซี่ก็ดูเราแต่ว่าเราก็ต้องพูดความจริงกันให้ได้ความจริงครบทุกส่วนทุกด้านบอกทำไมไม่ยอมขึ้นราคาให้เราทำไมไม่ช่วยเราหนึ่ง N เขาใช้แก๊ส NGV ใช่ไหม
แก๊ส NGV กับ LPG ด้วยค่ะบางที่
เขาชดเชยเขาอุ้มอยู่แล้วนะแท็กซี่นะนี่เขาก็ช่วยกันอยู่แล้วนะครับที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยยกเว้นคือไปใช้น้ำมันนะไม่มีนะครับวิ่งแท็กซี่น้ำมันนี่ก็ไม่เหลือตังค์นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เว็บไซต์ของไทยคู่ฟ้าวันนี้บอกว่าข่าวดีสำหรับพี่น้องผู้ขับขี่รถรับจ้างแท็กซี่สามล้อมอเตอร์ไซค์ ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ ประจำปีแล้วนะครับสำหรับรถรับจ้างและรถจักรยานยนต์รถยนต์รับจ้างนะและรถจักรยานยนต์สาธารณะ ที่ครบกำหนดเสียภาษีประจำปีในระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2565 ถึง 30 กันยายน 2566 โดยลดลงร้อยละ 90 มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายนเป็นต้นไปก็คือเมื่อวาน
ลดลง 90%หมายถึงว่าจ่ายแค่ 10% เท่านั้นจากที่เคยจ่ายจริงอยู่
สมมุติคุณจ่ายอยู่ 2,000
คุณจ่ายที่200ใช่ไหม 200 ค่ะ
ก็ลดลงไปเลย นะก็ลดลงไปเยอะเลยลดลงไป 90% จากจำนวนภาษีที่ท่านจะต้องจ่ายนะ
ค่ะ
อย่างมอเตอร์ไซค์รถยนต์3ล้อรับจ้างเดิมจัดเก็บภาษีอยู่885 บาท ลดเหลือ18 บาท 50 สตางค์
รถจักรยานยนต์สาธารณะก็เช่นเดียวกันนะคะจากเดิมจัดเก็บอยู่ที่100
ครับ
บาทต่อ1คันก็ลดเหลือจ่ายเพียงแค่10 บาท
10 บาท
ต่อ 1คันนะคะ
นี่รัฐช่วยนะช่วยเพื่ออะไรฮะช่วยเพื่อที่จะไม่ให้มอเตอร์ไซค์แท็กซี่สามล้อรถยนต์รับจ้างไปขึ้นค่าโดยสารทำให้ผู้โดยสารเดือดร้อนไงครับ
ใช่ค่ะเป็นการช่วย2 ต่อ
มันเป็นการช่วยกันเป็นทอดๆอ้าวรัฐลดภาระให้กับเจ้าของรถ เจ้าของรถก็จะได้ไม่ไปขึ้นราคา
ใช่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้แท็กซี่บอกขอขึ้นราคา
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ขึ้นราคามา8 ปีแล้วค่ะพี่ถนอมตั้งแต่ปี62จริงๆจริงๆก่อนอีกนะก่อน62ถ้า8 ปีนี่นะคะ
ครับ นี่ก็เรื่องหนึ่งนะครับ